เรามาทวนกันนิดนะจ๊ะ พุทธภูมิธรรม คืออะไรจ๊ะ
คือคุณลักษณะพิเศษของพระโพธิสัตว์
ถูกต้องจ้ะเรามาทวนข้อที่สี่ ได้แก่หิตจริยา นี่ทวนใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
หมายความว่าท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นปกติ และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านไม่มีความคิดที่จะมุ่ง ประทุษร้าย หรือว่าร้ายผู้อื่นเลย มีแต่จิตที่คิดจะชื่นชมยินดีในความสำเร็จของผู้อื่นอยู่เสมอ และก็มีความตั้งใจที่จะบำเพ็ญประโยชน์ ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาด้วย โอ้ตั้งแต่เราฟังเรื่องราวกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นี่ ต้องมี ข้อปฏิบัติที่ พิเศษเยอะแยะเลย เดี๋ยววันหลังจะทวนนะจ๊ะพอเรา ว่าหมดแล้วเนี่ย นักเรียนต้องไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า พุทธภูมิธรรมหรือคุณลักษณะพิเศษ ทั้งสี่ประการนี้เนี่ย ถือได้ว่าเป็นเครื่องหมายและองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการสั่งสมบุญสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ ผู้ที่ ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วว่า ตัวท่านจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต และด้วยพุทธภูมิธรรมทั้งสี่ประการนี้เอง จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ พระโพธิสัตว์ได้ตอกย้ำเป้าหมายชีวิตของตนเองให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังทำให้ท่านได้บ่มบารมีให้แก่รอบ เพื่อประโยชน์สุขที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่น โดยการที่ท่านได้ทุ่มเท แรงกายแรงใจสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่ เต็มกำลังชนิดที่ เรียกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มาอย่างตลอดต่อเนื่องทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้นใครปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ต้องสร้างบารมีอย่างแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันนะจ๊ะ จนกระทั่งบุญบารมีทั้งสามสิบทัศของท่าน เต็มเปี่ยมบริบูรณ์จึงทำให้ท่าน ได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ในที่สุด อืม พุทธภูมิธรรมหรือคุณลักษณะพิเศษ ของพระโพธิสัตว์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ย เราสามารถที่จะสรุปออกมาได้เป็นสองประการใหญ่ๆดังต่อไปนี้ คุณลักษณะพิเศษของพระโพธิสัตว์โดยสรุปข้อที่หนึ่ง นี่ใครปรารถนา จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องศึกษาไว้นะจ๊ะ สรุปข้อที่หนึ่ง ได้แก่ ท่านเป็นผู้มีความตั้งใจที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งให้ได้ ซึ่งสิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า ท่านเป็นผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำประโยชน์ของตนเองให้ถึงพร้อม คือการกำจัดกิเลสอาสวะที่มีอยู่ในใจให้หมดสิ้นไป ของตนเองก่อนนะจ๊ะ คุณลักษณะพิเศษของพระโพธิสัตว์โดยสรุปข้อที่สองก็ได้แก่ ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความกรุณายิ่งใหญ่ ที่คิดจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ หลุดพ้นจากกองทุกข์ตามท่านไปด้วย คือท่านช่วยตัวเองก่อน แล้วจะมาช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่นะจ๊ะ ซึ่งสิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า นอกจากที่ท่านจะสามารถทำประโยชน์ของตนเองให้ถึงพร้อมได้แล้วเนี่ย ท่านยังสามารถทำประโยชน์ของผู้อื่น ให้ถึงพร้อมตามท่านไปได้อีกด้วย นั่นก็คือการนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากวังวนแห่งวัฏสงสารอันมีแต่ความทุกข์ ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานอันเป็นบรมสุขนั่นเอง คือนอกจาก ท่านจะ แก้ไขตัวท่านเองได้ ให้บริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายแล้วเลยจ้ะ ท่านยังสอนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้ปฏิบัติตาม พระองค์ แล้วก็ได้บรรลุ ธรรมตามพระองค์ได้ด้วย จะเห็นได้ว่าตลอดเส้นทางการสั่งสมบุญสร้างบารมีของ พระโพธิสัตว์นั้น ท่านจะเกิดมาพร้อมกับภาระและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ที่จะนำพาตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานให้ได้ ซึ่งคุณลักษณะพิเศษอย่างนี้เองเป็นสิ่งที่ พระโพธิสัตว์ทุกๆท่านจะต้องมีอยู่ในใจอย่างมั่นคง เราก็เช่นเดียวกันที่ตั้งมโนปณิธานจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ก็จะต้องมี คุณลักษณะพิเศษอย่างนี้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ อย่างนี้เช่นเดียวกัน คือต้องแก้ไขตัวเองได้แล้วก็ ช่วยแก้ไขสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย ด้วยการโปรด แล้วก็ด้วยการปราบ
ครับ
อย่างนี้นะ two in one
ครับ
อืมนี่นะ two in one เนาะ ก่อนที่พระโพธิสัตว์ ผู้ตั้งได้ตั้งความปรารถนา ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต จะทำมโนปณิธานของท่านให้สำเร็จได้นั้น ท่านจะต้องผ่านการฝึกฝนอบรมตนเอง และสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ชนิดที่เรียกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มาตลอดทุกภพทุกชาติอย่างตลอดต่อเนื่อง จนกระทั่งบารมีทั้งสามสิบทัศของท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ท่านจึงจะได้มาเป็นพระบรมครูผู้ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นบุคคลผู้สูงส่งและสำคัญที่สุดของโลกและจักรวาลนี่นะจ๊ะ เมื่อพระโพธิสัตว์ท่านใด ได้ผ่านการฝึกฝนอบรมตนเอง และสั่งสมบุญสร้างบารมีไปอย่างตลอดต่อเนื่อง จนกระทั่งท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง อันเป็นเครื่องยืนยันและทำให้ท่านมั่นใจว่า ท่านจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตอย่างแน่นอนแล้ว ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วแน่ๆจ้ะ ก็จะมีอานิสงส์พิเศษอีกสิบแปดประการ
อ๋อ
นี่จ้ะโอ้โห
โอ้
เยอะแยะไปหมดเลยเราจะจำกันไหวหรือเปล่าเนี่ย
จดครับจดจำไม่ได้จดครับ
อ่า อ่า
จด
จำไว้เนี่ยดีกว่าจด
ครับ
แต่ถ้าจำไม่หมดก็จดเอาไว้ก็ดี
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
นี่ทั้งจำทั้งจดก็จะดีเนาะ
ครับผม
อานิสงส์สิบแปดประการบังเกิดขึ้น กับพระโพธิพระโพธิสัตว์ท่านนั้น และอานิสงส์พิเศษเหล่านี้ก็จะติดตามตัวท่านไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่าน ได้เกิดมาสร้างบารมี นี่จ้ะ สำหรับอานิสงส์พิเศษทั้งสิบแปดประการที่บังเกิดขึ้นมานั้น ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับพระโพธิสัตว์ ผู้ที่ได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว เราจะทำให้ท่านสามารถสั่งสมบุญสร้างบารมี ได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังไปตลอด ทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ซึ่งอานิสงส์พิเศษดังกล่าวนี้จะมาเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ พระโพธิสัตว์ได้ประกอบธรรมสโมทานทั้งแปดประการ และพุทธภูมิธรรมอันยิ่งใหญ่อีกสี่ประการอย่างเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ถ้าหากอานิสงส์พิเศษทั้งสิบแปดประการได้บังเกิดขึ้น กับพระโพธิสัตว์ท่านใดแล้ว พระโพธิสัตว์ท่านนั้นก็จะไม่บังเกิดในฐานะ ที่ไม่เกื้อกูล ต่อการสร้างบารมี
ครับ
หรือไม่เกิดในฐานะแห่งความอาภัพทั้งสิบแปดประการอย่างแน่นอน
อ๋อ
ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านไม่ต้องเสียเวลา หรือถูกยืดระยะเวลาในการสั่งสมบุญสร้างบารมี เพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกไปอีก นี่จ้ะ สำหรับอานิสงส์พิเศษทั้งสิบแปดประการที่พระโพธิสัตว์ พึงจะได้รับก็มีดังต่อไปนี้ คือ อานิสงส์พิเศษประการที่หนึ่ง ได้แก่ เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านจะไม่เป็นคนตาบอดตั้งแต่กำเนิด คือเกิดมาไม่ตาบอด ตั้งแต่กำเนิดนะจ๊ะ หมายความว่า หลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านจะเกิดมาพร้อมกับดวงตาที่สุขใส สว่างไสวและก็สามารถ ที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนเป็นปกติทั้งสองข้าง
ครับ
นั่นก็คือดวงตาท่านก็จะไม่มีวันมืดบอด หรือพร่ามัวไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี
ครับ
นี่เนาะ อานิสงส์พิเศษประการที่สอง ได้แก่ เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านจะไม่เป็นคนหูหนวกตั้งแต่กำเนิด หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านก็จะเป็นผู้มีหูดีมาตั้งแต่แรกเกิด ที่สามารถจะรับฟังเสียงของสิ่งต่างๆได้ อย่างชัดเจนเป็นปกติทั้งสองข้าง
ครับ
นั่นก็คือหูท่านจะไม่มีปัญหา เกี่ยวกับการได้ยินไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี
ครับ
หมายความตั้งแต่กำเนิดนะจ๊ะ
ครับ
ข้อที่หนึ่งคือ
ไม่มีตาบอดแต่กำเนิด
อืม ข้อที่สอง
ไม่
อืม เก่งมากเลย อานิสงส์พิเศษประการที่สาม ได้แก่ เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อืม ท่านย่อมไม่เป็นคนบ้า
บ้า
ไม่บ้า
อ๋อ
หมายความว่า หลังจากที่ได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านจะเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์พร้อม แล้วก็มีดวงปัญญาที่สว่างไสวอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความคิดคำพูดและการกระทำที่ เป็นใบประการสร้างบารมี โดยที่ท่านจะไม่มีความผิดปกติ หรือมีอาการบกพร่องทางจิตเลยแม้แต่นิดเดียว นั่นก็คือท่านจะไม่เกิดมาเป็นคนบ้า วิกลจริตหรือมีสติฟั่นเฟือน ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี
ครับ
อานิสงส์พิเศษประการที่หนึ่งคือ ประการที่สอง ประการที่สาม อืม อืมเก่งมากเลยนี่นะ สุดยอด อานิสงส์พิเศษประการที่สี่ ได้แก่ เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านย่อมไม่เป็นคนใบ้ หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านจะเป็นผู้ที่มีที่สามารถพูดจา สื่อสารกับผู้อื่นได้เป็นปกติ
ครับ
อีกทั้งวาจาท่านก็ยังเป็นไปเพื่อการสร้างบารมีอีกด้วย ไม่ใช่พูดได้อย่างเดียวนะจ๊ะ
ครับ
อืมพูดดีด้วย
ครับ
ซึ่งทุกๆถ้อยคำที่ท่านเปล่งออกมานี่ ล้วนเป็นถ้อยคำเพชรถ้อยคำพลอย
อืม
อย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
ที่จะชักชวนให้ผู้อื่นรักในการสร้างความดี อ่าเราคงนึกถึงตัวเราเองได้แล้วล่ะ
ครับ
นี่เนาะ โดยที่ท่านจะไม่มีความบกพร่องทางด้านการสื่อสารด้วยวาจาเลยแม้แต่น้อย นั่นก็คือท่านจะไม่เกิดมาเป็นคนใบ้ที่พูดไม่ได้ ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี อานิสงส์พิเศษประการที่หนึ่ง
ไม่เป็นตาบอดตั้งแต่กำเนิด
ประการที่สอง
ไม่หูหนวกตั้งแต่กำเนิด
ประการที่สาม
ไม่
ประการที่สี่
ไม่
ทำไมเก่งจังเลยเนาะ เก่งเก่งนี่ เอาอีกข้อ
ครับ
อานิสงส์พิเศษประการที่ห้า ได้แก่ เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านจะไม่เป็นคนแคระ
แรก
และไม่เป็นคนง่อยเปลี้ยเสียขา หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับ พุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านจะเกิดมาเป็นผู้ที่มีรักอรูปและอรูปร่างลักษณะงดงามสมส่วน คือไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไป ไม่ผอมเกินไปและก็ไม่อ้วนเกินไป อีกทั้งบุคลิกลักษณะท่าทางการเดินเหินของท่าน ก็ยังเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา คือมีชาติตระกูล ดูดีมีสไตล์ high class ไฮโซ
ว้าว
อาชนิดที่ว่าใครเห็นจะตั้ง เหลียวหลังหันกลับมาดูกันเลยทีเดียว ซึ่งท่านจะไม่มีความพิการทาง ร่างกายเลยแม้แต่น้อย นั่นก็คือท่านจะไม่เกิดมาเป็นคนตัวเล็กจนเกินไป แล้วก็จะไม่เกิดมาเป็นคนพิการไปตลอด ทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี
ครับ
อานิสงส์พิเศษประการที่หนึ่ง
ไม่
ประการที่สอง ประการที่สาม ประการที่สี่
ไม่
ประการที่ห้า
ไม่
โอ้ทำไมเก่งเก่งเนาะ โอ้